มสวรรณการุอายปทันตาธรรมสวรรณการุอายปทันธรรมสวรรณการุอายปทันตาสาธุกายาวจาจิตตังหวันทานาคาริเกสีพุทโธวิสุทธิวานังภรยากินีสีวุธมาวิสุทเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายาวจาจิตังหวันทานาคาริเกสีพุทโธวิสุทธิวานังภรยากินีสีวุธมาวิสุทเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายาวจาจิตังหวันทานาคาริเกสีพุทโธวิสุทเทวานังภรยากินี
สาธุสาธุนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ
สีวุธมาวิสุทเทวาปูเชมิ เมตตจะมหาราช
สี่งวดซ้อนแล้วนะครับคุณผู้ชม
นะโกโน
เอฟซี เด้อ งวดติดแล้วนะครับสำหรับอ่าปู่บุญธรรมนาคราชนะครับคุณผู้ชมนะครับ สี่งวดติดแล้วเด้อ
ขออยู่หลักกิโลนี่ได้สี่งวดติด
บรรยากาศสดๆนะครับ สาธุสาธุ
นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับบ่มีไผฮู้ นะครับว่าเลขที่ออกตัวใดนะครับ
สาธุสาธุใครสาธุสาธุก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กัน ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเนาะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับ
มักกับผ่านนะครับ
โอ้อ่า
หลักกิโลนี่สี่งวด
รวยด้วยกันรวยด้วยกัน
รับทราบอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
ถอยก่อนนิดหนึ่งนะครับ ปงปัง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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู
ดูดูแล้วจะไม่ปังปิดก่อน
ปิดก่อนปิดก่อน
แดงแดงจัง ดำดำไม่ขาด
อ๋อ
มีมีก็เห็นไม่เห็นเนาะ
ไม่มีใครเห็นครับ ไม่มีใครเห็นครับเมื่อกี้ครับ ไม่มีใครเห็นนะครับ
สัม มา สัมพุทธัสสะ ก าย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทเทวาปุ เช เมตุติยมปิ กา
สี่งวดซ้อนแล้วนะครับคุณผู้ชมเออสี่งวดซ้อนแล้วนะครับ
นาคาเทมบดี สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา จากตะวันวันบันสัจจโตมหาราชิกา มีเทาเวสวรรณตกแต่งแย่งเอาปะกวดีลัดดาวันสมดอง ป้อมเสนาบดีสามสิบสองตนเข้า เฝ้ามโนนิเวศสิบสองของเขาเป็นทาสจอมลาซาหญิงเก้า แล้ววานเสียนเสียนเสียนเทพพรามอ่อนบวรดิเลกอเนกเดโซเทาเวสวรโนไอมังคะเลเส้นโอเวสวรโนจัตโตโลกบาลทั้งเสีย สุราเทวาจอมไทย พระจอมไตในแผ่นพื้นคืนกองพระสุธาพระอาสุรินทราโหผู้บานเจ้า บุตรแห่งท้าวเวปาจินตีพระบิดาจอมไตรองค์แก้ว ยอดน้อมไหวสุรินทราโห บุญเยอะ จังว่าสาธุเดราสาตนโม นี่แล้ว ชิงบาเท้าหงแก้วแคล้วเพียงลิดที่ องค์ทาน พระผู้บานยักษาอาสุราตำนินหินภายเพื่อนคืนฟ้ากายาพันโย มณีโชติบุญบาผู้บานฟ้าทิพายับสดับฟังยังเท้าอาสุราพอเมือง เรื่องเรื่องเวทเดชเท้าหุ่งเหืองกระเดืองดินแผ่นฟ้าพญาเท้าราหู เย อินุสันตระมาโนสัตถาเมภเลพุทธาทิวันโต นะสุขังละเพพุทธคาถาพิชิโตมหิโนเจมุนเจยังสุริ ยันติหินุสันตระมโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิครุโก อาคับปจินุปีโตวติทัสสีติสัตตถาเมภเลมุทธาชิวันโตนะสุขังละเพพุทธคถาพิชิโตมหิโนเจมุนเจยะจันทิมันติ บรมครูยักษาพระไพระวะเทพสูรพระลาทรงบุญคุณอเนกอนันต์ ฤทธิหันกลาสมยาพิราบราชันบารมีพระเทวันมุมันใดมางมาลาย พระภัยระวากายาวตารผู้ดล บันดาลนาฏศิลป์ดนตรี เสียงปีเสพสองย่อยองพระบารมีแล้วจังหวะสีสีดีเทเริกเบิกนามมาเยอะพระองค์เอ๋ย อิมังพุทธังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาธัมมังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาสังฆังองค์พระพิราพังขอเอหิจงมาพุทโธสิทธิฤทธิธัมโมสิทธิฤทธิสังโฆสิทธิฤทธิบดีผู้มี วิชาประทานแวนวิเศษติดเนตรดวงตา ทั้งสามโลกาเห็นแจ้งวิมานแม้กระทั่งอดีตจวบถึงอนาคตพิมเพกเห็นหมดไป จึงถูกขับไล่ ให้ออกจากเมืองแล้วสวามิภักดิ์กับพระรามทรงสีดนดานเข้าตีหักกงลงกาคอยทำนายทายทั้งชิงรักคืนมาผู้ใดบูชาจะหนุนดวงโชคดีดวงจะไม่ตกต่ำหนุนนำชีวิตพรทานประสิทธิ์นิมิตดังเสกสรรชัยบารมีเป็นสีแก่ทุกท่าน ชั่วกาลนานเทิน ที่พระพุทธทรงยา อาประบาท
ครับ อ่ะตัวแรกไปแล้วครับ สามตัวครับ ให้แล้วนะครับคุณผู้ชมเด้อเขียนแล้วนะครับ เป็นเลขอะไรแล้วมาดูกันเอาสีแดง เก้า หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเก้า
เก้าหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดเก้านะครับคุณผู้ชม เก้าหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดเก้านะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยเด้อเก้าหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดเก้านะครับ พิมพ์กันก่อนพิมพ์กันเยอะๆพิมพ์กันเยอะๆรีบพิมพ์รีบพิมพ์นะครับ เก้าหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเก้า ใช่เดี๋ยวรอลุ้นเลขประทัดนะครับ รออีกสองตัวแล้วก็ลุ้นเลขประทัดนะครับคุณผู้ชมเด้อ เก้าหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับช่วยกันพิมพ์ช่วยกันพิมพ์และตามด้วยสาธุสาธุนะครับ พิมพ์และตามด้วยสาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม
เอิ่นว่าปู่ย่าทวดเฒ่าของนาคตนใหญ่ เป็นต้นตระกูลนาคไทย บำเพ็ญส
ครับแล้วฝั่งโน้นเนาะ โชว์อยู่นะครับคุณผู้ชมตัวเลขอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับช่วยกันพิมพ์นะครับคุณผู้ชม เก้า หนึ่งเจ็ด หก เจ็ดเก้า นะครับ
เก้าหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้านะครับ
เก้าหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเก้า
สมัยสมเด็จองค์ปฐมพลแล้วพุทธสิกขีทศพลการเก่า คอยอารักขาเฝ้า ศาส
เลขสองตัวมาแล้วครับ มาเลขสองตัวมาแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นหก เป็นหนึ่ง หกหนึ่งนะครับพิมพ์กันด้วย เอฟ ซี พิมพ์ให้ผมหน่อย ทำไม เอฟ ซี ไม่พิมพ์
เขียนให้หกหนึ่งครับหกศูนย์เนาะ นะครับ นะครับ
เก้าหนึ่งเจ็ด นะครับเก้ หนึ่งเจ็ด หก เจ็ดเก้าแล้วก็ หกหนึ่งหกศูนย์นะครับ เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชมนะครับ แชร์กันไปแชร์กันไปแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ
ถือว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ เก้าหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวรอเลขประทัดนิดนึงนะครับเอฟ
นะครับ เจ็ดเก้านะครับแล้วก็
ซี เดี๋ยวรอเลขประทัดแป๊บเดียว
หนึ่งหกศูนย์
ต่อไปจะเป็นร่างของกุมารกุมารเจ้านะ
อ่ะรอลุ้นเลขประทัดต่อนะครับ
นี่นี่กระดาษอันนี้นี่ข้างหลังเนี่ย เออข้างใน
นาคราชสีตระกูลบุญญา
ดึงออกไว้ดึงออกเออดึงออกไว้
จอมนา คา มหาราชบาทบง ทรงเกริกฟ้าราชาเย็น ยง เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี เอกพระวงศ์ทรงไทยบารมี ธรณีหลีกหนีเป็นพยานขอ ถวายงานใต้บาทบูชา น้อมกายาวันทาเพียงกราบลงใต้ฝ่าบาทสี ตระกูล
ปูลูกกุมาร ปูเข้ามา
ปูลงมา
ปูลงมา
ปูไม่ลังมาปูเนย ปูจำศีล ปูไม่มีเสียงเลย ปูเนย ตอนนี้ปูกินหมากไหมครับ
สามตัวตรงๆนะปู่นะ ดูมือครับดูมือปู่ครับ
ดูมือนะ
ดูมือนะครับสอง สองเจ็ดสองเจ็ดครับสองเจ็ด
เจ็ดหกครับ
สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกสองเจ็ดหกสองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกเขียนด้วย สองเจ็ดหก สองตัวมีไหมปู่สองตัวล่างดูมือข้างล่างข้างหลังครับดูมือข้างหลังครับ สามครับ
เลขล่างเป็นสาม
สามห้าครับ
สามห้า
สองตัวสามห้าครับปู่ให้แล้วเลขล่าง
สามห้าสองเนาะ
เป็น
<coughs>
เพิ่มมาอีกจุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ออกแน่นอน
ออกแน่นอนครับสองเจ็ดหกกับสามห้านะครับ เอฟ ซี ครับ
สองเจ็ดหกสาม
ได้ครับ
เพิ่มมาก
เพื่อนรักกัน
บังแน่นอน นี่เป็นเลขน้ำมนต์แต่นี่เป็นเลขปู่
อย่าผูกกับปู่นะลูกนะปู่ให้ลูกศิษย์ลูกหาไปแล้วลูกเอ้ย อย่าไปเอาของคนอื่นนะลูกนะถ้าตามปู่จะปังแน่นอนลูก
สาธุสาธุเด้อ
สองเจ็ดหกกับสามห้าสองเจ็ดหกสามห้า เมื่อวานนี้ก็มาถึงก็ให้กัน
เจ้าของที่ต่อไปจะรับคนไม่หวัดไม่ไหวนะลูกนะ
ครับสาธุสาธุสาธุ
สั่งจรวดไปใส่นี่
ดูแลเขาให้ดีนะลูกเอ้ย จะมีผู้คนไหลมาเทมาที่นี่ลูกนะ
แม่
ปูเว้าอีหยังน้ำเนี่ยคือจังบ่นั่งฟัง
เจ้าของที่จะมีคนไหลมาเทมา
เมื่อวานนี้ปู่ก็ลงล่างเขาแล้วปู่บอกไปแล้ว มัน ก็คนซื่อและคนตรงนะลูกนะซื่อไม่หมดคนกินไม่นานนะลูกเอ้ย
ครับ สาธุสาธุ ต่อไปคนจะหลั่งไหลเข้ามาเยอะ
อย่าลืมร่างปู่เขานะลูกนะ
ครับ
เอาลูกเอา
อืม
ครับ
เอารับน้ำมนต์สาธุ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  สาธุรวยรวยเฮงเฮงปังปังเด้อ
ร่ำรวยทุกคนเนาะ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ
เด้อปู่เด้อ ซุ่มเย็นซุ่มเย็นร่ำรวยร่ำรวย
เป็นไงปู่ทำไมคิดนานจังเลย อืม มีอะไรอีกเนาะปู่เนาะ มีอะไรบอกลูกศิษย์ได้เลยนะปู่นะ
พาปู่ไปตรงนี้ลูก ตรงนี้ตรงนี้
พาปู่มาตรงนี้หน่อยอ่า
โอ้ปู่พาปู่ไปหน่อยครับ ปู่แก่
ปู่จะไปเติมให้มั้งนี่
ยกไว้
เติมปู่เติมปู่ตั้งไปทางไหนบอกเด้อ
อ่ะสิไปใส่เนี่ย ตามอ่ะ ตามนะครับ
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราชบริเวณบริวารหรือว่าอยู่ตรงนี้นะ บริวารปกปักรักษาไม่ว่าใครก็จะเข้ามาไม่ได้นะลูกนะ
ครับ ครับผม
อย่าให้ใครมาเหยียบตรงนี้นะลูกนะ
ครับต้องอะไรมากั้นไว้นะปู่เนาะ
บริวารของปู่ก็อยู่ในลูกใครจะเข้ามาก็เข้ามาในลูก
ครับ
เปิดที่เดียวเนาะเปิดทางโน้น
ไม้ไว้
เอามาไม้ไว้เอามาไม้ไว้
เอาเก้าอี้ปู่นั่งหน่อยสิปู่นั่งไหมปู่
เอาแนวไม้ไว้เนี่ยเสียบเอาแนวมาเสียบไม้ไว้
ไม่นั่งนะปู่เนาะ
ตรงใบไม้นี่
อืม
เสียบไม้ไว้
บริวารของปู่ไปนะลูกนะใครจะเข้ามาก็
เราเอาแนวมานั่นไว้ เสียบไม้ไว้นั่น
คิดสิ่งชั่วร้ายจะเข้ามาไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ลูก
ครับ
มีบริวารของปู่อยู่นะลูกนะ
เสียบนั่นอีก
ครับ อืมตรงนี้ด้วยอ่ะปู่
เอามาเสียบ
สองที่ใช่ไหม
มีบริวารอยู่แถวนี้
อืมบริวารอยู่แถวนี้
ต่อไปช่างจรวดจะมีคนมาเยอะจะวุ่นวายนะลูก
ครับไหนจรวดเออเขาอยู่ใกล้ๆปู่มาข้างหน้านี้
จะมีคนมาแกล้งจำไว้ลูก
นี่มาแล้วช่างจรวดปู่เนี่ยอ่า
จะมีคนมาแกล้งนะลูกนะ
เออ
แต่ไม่สามารถเข้าได้นะลูก
ครับเอาเข้าไปใกล้ปู่เคาะหัวดิเออนั่น เออจับหัวให้ปู่เออนะ อืมของที่
<laughs> จำคำปู่ไว้นะลูกนะ เองไม่ต้องไปไหนทั้งสิ้นลูกอยู่กับปู่นี่ไม่ว่าใครจะทำไม่ต้องไปนะลูกนะ
ครับตัว
ไม่ว่าใคร ไปบวงสรวงแก้บนไม่ต้องไปอยู่ตำหนักของ ลูกนี่นะลูกนะไม่ต้องไปไหนเชื่อปู่นะลูกนะ จำคำปู่ไว้ให้ดีแล้วบริวารของปู่
ครับ
จุดนี้ สีทองนะลูกนะคือยักษ์กกขนาดนะลูกนะ จำไว้จดไว้ลูก
จดไว้ชื่อชื่ออะไรนะ
ยักษ์สีทองยักษ์กกขนาดท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กๆนะลูก
ยักษ์สีทอง ครับผม
ยักษ์สีทอง
อืม
ขนลุกเลยปู่เอ้ย
ผู้ชมเนาะนะครับอืมต่อไปก็น่าจะ เห็นเลขหางประทัดเนาะนะครับ ก็เมื่อกี้นะครับที่สัญญาณเน็ตหลุดนะครับท่านผู้ชมกับผู้ยอดโทรมา
ประทัดงวดที่ห้านะครับคุณผู้ชมนะครับ
ห้าต้องออกสองตัวละสามตัวนะลูกเด้ อ เปิดโชคลาภกันนะลูกนะปังปังสามตัวเลยลูกเอ้
ครับลุ้นเลขประทัดกันนะครับ
ย ปู่ดำแสนสิริจันทรานาคราชก็ดีวันนี้เนี่ยมาทำพิธีวันนี้ไม่ได้มาลบหลู่นะปู่นะให้ไข่สองตัวละสามตัวปังปังนี้ปู่เด้อช่วยเหลืออิทธิฤทธิ์
งวดที่ห้างวดที่ห้า
เปิดโชคลาภให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาของปู่บุญธรรมนาคราชในวันนี้ด้วยเธอสาธุ
สาธุสาธุ
เฮียง ใช่ โย ใช่ โยใช่โย สาธุสาธุ
สา อ่ะเลขประทัดเลขประทัด
เก้าแปด
อืม
เก้าแปด
โอ้ยเก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้าเก้า
ผมอยู่ใกล้กว่า
เก้า
ไม่ออกข้าน้อยออกข้าน้อยอะไรเก้าหกแปดแปดหกเก้าไปวัน
คนข้างหลังไม่เห็นปู่ลองพูดที่ตัวไหนมั่งคนข้างหลังก็ไม่เห็นปู่
แปดเก้าหกด้วยไม่ใช่แปดเก้าแปด
เก้าเก้า
เก้าเก้าแปดเก้าหก
ถ้าไม่บรรทัดก้านน้ำมนต์ปังแน่นอนทุกงวด
นะครับ
ถ้าไม่น้ำมนต์ก็ประทัดเข้าแน่นอนอย่าลืมเก้าเก้าหกตัวเดียวกันนะแล้วก็หกหรือเก้าหนึ่งเก้าหกได้นะ
เก้าเก้าเนาะนะครับเอาแรงนี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ปังแน่นอน
ปังแน่นอน
ทำไมน้ำมนต์ก็ไปทัดปังแน่นอนรับประกันได้เลยนะอ่า
สวัสดีครับปู่ปู่วงให้หน่อยปู่
เดี๋ยวปู่วงกลมให้แป๊บหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งเจ็ด
แต่เน้นเน้นนี่นะสองตัวล่างเด้อ
ครับผม
สองตัวล่าง
ตัวล่างเน้นสุดๆเลย
สามตัวเนาะชูให้ เอฟ ซี ด้วยหน่อย
ตัวล่างและสามตัวอย่าลืมตัดเลขท้ายบนเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนะ
เก้าหนึ่งสามห้าที่ปู่เน้นให้นะครับ เอฟ ซี แค่ประเด็นนะครับ
วงกลมนะคะ
กลมเลยครับ
ที่วงกลมเด้อค่ะ
อ่า
ขอบคุณ
เอาเลขแม่สร้อยฟ้าไหมหางเดียวสองตัวล่างนะ
มีอีกเหรอ
อย่าหนีแม่ที่ลูก
เอาครับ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 
เลขแม่สายฟ้า
ไม่เอาเรียกแม่ไฟฟ้าก็น้อยใจที่เนี่ย
แม่ไม่ได้กินน้ำแดงเลยแม่ไม่ได้กินน้ำแดงน้ำแดงมาให้แม่ไฟฟ้าหน่อย
ก็น้อยใจดิ
ต้นตะเคียน
เดี๋ยวเราก่อนเราก่อน
แม่ไฟฟ้า
ผมลุกกัน
ลบกัน
เดี๋ยวเรียกแม่ไฟฟ้าเดี๋ยว เรียกแม่ไฟฟ้าหางเดียว
แม่สร้อยฟ้าจะเป็นตะเคียนที่
เก้าสาม
เก้าสามครับ
เก้าสามนะครับคุณผู้ชมเก้าสามนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยเด้อแคปไว้แคปไว้นะครับคุณผู้ชมเด้อแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
เลขหางประทัดแปดเก้าหกเก้าเก้าเลขแม่นางฟ้าเก้าสาม
ครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ